ออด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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่า มีคำถามก่อนไป อันนี้ไปไหนเนี่ย
ไปเต็นท์ข้างหน้า
โอเค ถามหน่อย เรามีวิธีดูรถเกียร์AUTOไหมว่าเกียร์มันยังดีอยู่หรือไม่ดีอยู่ แต่เราไม่มีพื้นที่ให้ขับไปนะ เหมือนแบบเราไปซื้อรถตามห้างเงี้ย
มีสิ
ยังไงอะ
โอ้ปัญหานี้ปัญหาเจอบ่อยจะตายเวลาไปซื้อรถตามห้างเนี่ย มันไม่สามารถลองขับเร็วๆได้จริงไหม
ไม่รู้
ก็ในห้างจะลองขับเร็วๆได้ไงมันลองไม่ได้
อ๋อ มันไม่มีพื้นที่ให้ลองยาว
ใช่หรือไปซื้อรถลูกค้าบางทีอาจจะตกเย็นแล้วลูกค้าก็ไม่ยอมให้ลอง
ๆอ่ะ
เราก็มีวิธีทดสอบชุดเกียร์
ขอเลยมา ไวๆเลยฝนจะตก
อ่ะ <laughs> โอเค ทดสอบชุดเกียร์โดยที่ไม่ต้องลองขับ แม้แต่เซนเดียวเลยนะ ก็คือ
อือฮึ
เหยียบเบรกให้สุด
เบรก
เหยียบเบรกให้สุด
อ่ะฮะ
เหยียบแบบขาซ้ายนั่นแหละ
อืม
แล้วเข้าเกียร์ D
ครับเกียร์ดี
เกียร์ D เดินหน้านี่แหละ
อ่ะฮะ
แล้วเราก็กดคันเร่งให้สุดเลย
กดแค่นี้แล้วไงต่อ
ขยี้เลย
อ่า
ขยี้สุดเลย รอบเนี่ย
รอบ
ไม่เกิน2,000 รอบ
ไม่เกิน2,000รอบ
เนี่ยกดสุดนะนี่กดสุดเลยไม่เกิน
อ่า
แปลว่าชุดเกียร์ยังดีอยู่
อ๋อ คันนี้ชุดเกียร์ยังดีอยู่
ชุดเกียร์ยังดีอยู่ครับ
โอเคไป
แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดไป 2,500 ถึง 3,000 รอบแปลว่าชุดคลัตช์เริ่มลื่นแล้ว
โอเค
อีกไม่นานโดนค่าซ่อมเกียร์แน่นอน
แล้วเกียร์กระปุกก็มีวิธีดูใช่ไหม
เกียร์กระปุกก็มีวิธีดูด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยไปเอาเกียร์กระปุกมานะ
ได้
โอเค ไปเพื่อน
โอเค